อันนี้ก็คือต้นสตออันเล็กค่ะ
นั่นไม่ใช่ต้นสนั่นมันต้นสตรอเบอร์เล็กค่ะ ส่วนนี้ก็คือคอกควายนะคะ
ต้นมะพร้าว
แต่ไม่มีควายอยู่
ต้นมะพร้าว
เพราะว่าเป็นไปเล็มหญ้าแล้วก็เข้าคอกที่อื่นแล้วค่ะ
ต้นมะพร้าว
อันนี้ก็คือต้นอ่ะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดเว้ยมะม่วงค่ะ มีหลักฐานนะคะ
นั่นนะคะ นั่นคือคือมะม่วงเล็กค่ะ
มะม่วงอย่างมันก็ใหญ่ไป
ไป
อันนี้ก็ต้นอะไร
ต้นมะม่วงเหมือนกันนะคะ
นี่นะคะ รอบนี้ถ่ายนานมากคลิปตัดเลย
คราวนี้นะคะก็คือ
อะโวคาโด
ต้นอะโวคาโดเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือต้นอะไรไม่รู้ค่ะจำไม่ค่อยได้ค่ะย่าบอกแล้วไม่เคยฟังค่ะ
นี่น้องแล้วนะคะ
ต้น
กินถือข้าวเปล่าอยู่ค่ะ
หิวข้าวนะคะ
แต่ไม่
ส่วน
นี่นี่จ้ะนี่นี่ต้นใด
กินดีๆ
อย่าไปเขย่า
เดี๋ยวรีบฟังจะกดแล้วแล้วต้น
โอ้มันออกมาก
รีวิวแล้วสาวอ่ะ
บอยมาก
นี่คือต้นเงาะนะคะ
ท่านแม่วัดตา
นี่เลย
รถตา
นี่ต้นกล้วยนะคะ
ใช่ไม่ใช่ต้นด้วย
อันนี้ก็บ่อปลา
เฮ้ยบ่อกบ
ต้นไม้
แม่บ่อปลา
บ่อกบ
บ่อปลา
บ่อกบ
บ่อปลา
เออบ่อปลาก็บ่อปลา
ไม่มีปลา
อันนี้ อันนี้ก็คือบ่อปลาดุกเนี่ยปลาบุกเอ้ยปลาดุกนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันแต่เท้านี้มันไม่มีปลาดุกนะคะ
รู้นะคะปลาดุกมันตายไหนแล้วไม่รู้นะคะไม่มีแล้วค่ะ ไปกันค่ะ
ตาย ตายไปหมดแล้วค่ะ
น้องเราก็ อยากรู้อยากเห็นทุกเรื่องเลยนะคะ ขอใกล้
นี่ก็คือข้อไก่นะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
เราเรามาทางเดิมซะด้วยนะ อู้หัวโขก
นี่ก็คือไก่สองตัวที่มีอะไรอารยธรรมนะคะ
ไข่
ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ ข้อไก่อีกอันนะคะ เพราะว่า มันมีสองกรงนะคะ จบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ